มีแต่ภูแต่ผาเนาะ นี่ ก็เจ้าปลูกผัก อันนี้เหรอวะบ้านน้ำดีนี่ บ้านน้ำดี โอ้ยทางมันเป็นลูกรังเนาะ ลูกรังแล้วก็มีแต่หินก้อนใหญ่ๆ นี่แหละย่ายฮอดอะย่ายบ้านน้ำดี บ้านน้ำดี บ้านน้ำดีหลวงน้ำทา พวกฝรั่งก็ต้องมานี่เนาะ บ้านเผ่าแลนแตน นี่โรงเรียนเขาเจ้า บ้านน้ำดี นั่นแหละสุดเผ่าแลนแตน โอ้หมักอื้อนี่เฮ็ดหยังนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ ตัวนั้นอีหยังงั้นแม่ โอ้ยย่อมไฟ
อืมยังไผหันนี่อยากเบิ่งก็ไปเบิ่ง
โอ้ตัวนี้ โอ้ ย่อมไฟ มักมาอื้อเนี่ยเอาไว้เฮ็ดหยังนี่
เออเกิดหมู
ไปเกลือหมู
เออ
ปลาโถ มัน ตัวมันเน่าเนาะ
เออนี่มันปาดเอากิน
ตัวมันเน่ามั้ง ตัวมันเน่าไว้เกลือหมู
อืมเอาไว้
<laughs> ใส่ไปย้อมผ้าบ่
เออนี่ยังไฟหัน
เออ ตัวนี้มันเป็น ขี้ตมตัวนี้
อืม บ่แม่นอันนี้มันยมแล้วแล้วก็จะตั้งมาอีกนี่
เอ อ ย้อมข้ามบ่ข้ามบ่
เออยมคำนี่อันนี้อยู่
เป็น
นี่ก็ยอมเมียเนาะยอมเชียงเนาะ
หั่น เออมันแหละนี่
ย้อมข้าม
นิ่นแหละนิ่นจาม
เออ
แบบตุ้งห้องอ่ะ
เออตัวข้าม
แบบตุ้งห้องเนี่ย
ย้อมข้าม ไม่ย้อมผ้า
มาเที่ยวเบิ่ง
แม่นเหรอผ้านี่ตั้มเองบ่
แม่นแหละตามเอง
เจ้า
บ่สนใจเอาหยังวะ
มีผ้าบ่ค้าขายบ่
มีผ้ามีขาย
มันถามว่าบ่สนใจ
บ่สนใจซื้อหยังบ่สั่น
มี
ซื้อผ้าก่อ
มีหยังขาย
มีหยังเอามามีหยังขายมาให้ดูดู
มี
สีหยังก็มี
มาให้เบิ่งดู
สีหยังก็มี
ว่าบ้านน้องเอ๋ยนี่อยู่ไหนบ้านน้องเอ๋ยอ่ะ น้องเอ๋ย
นั่นเนี่ย
บ่รู้จักดอก
น้องเอ๋ย
เออ
รู้นะ
รู้จัก
เออรู้จักนะ
น้องเอ๋ยนี่ เขา มวนนี้มันมีจักกิโลนี่
ขายจั่งใดนี่ขายผืนเท่าใดนั่น
ขายตั้งหมดเป็นเจ้านี่8 เม็ดนี่ขาย
อ๋อ อ๋อ
200,000
8 เม็ดขาย200,000
เจ้า200,000กีบนี่
อืม
อืม
โอ้ไปเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
ไป ตัดเฮ็ดสูงเฮ็ดเสื้อ
เฮ็ดส่งเฮ็ดเสื้อเนาะ
เจ้าตัดเฮ็ดหยังก็ได้
เป็นฝ้ายเนาะ
เจ้า
ยังบ่เฮ็ดเป็นพื้นเป็นเนี่ยเป็น
มีเฮ็ดเป็นชุดอันนี้ก็มี
อ๋อ เป็นชุดนะเนาะ
เจ้า
ชุดแลนแตน
ชุด
เป็นชุด
ผู้หญิงผู้ชายก็มี
ชุดจัก
อัน ชุดหนึ่งนี่กับอันพันคานี่เด้กับ มัดเอวนี่ทั้งหมดก็900,000กีบ
โอ้ชุดละ900,000
เจ้าทั้งหมดอันนี้เด้กับพันคานี่เด้กับอัน เชือกมัดเอวนี่เด้
อ๋อมัดเอว
900,000
ครบเลยเนาะ
ครบเลย ชุดนี้
ตัวพันขาพร้อม
ครบเลย
มันเป็นผ้าฝ้ายแหละเนาะนี่เนาะฝ้ายเนาะ
ฝ่าย ฝ่ายทั้ง
ผ้าฝ้ายนี่มันจะเย็นเนาะ
อืม
โอ้แต่ว่าตุ้มหูเจ้างามๆเนาะ เออ
อืม
เออ ตุ้มหูเงินเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้บ่นัก
หนัก
หนัก
บ่นะ
อืมบ่นัก
ตุ้มหูเงิน
ถ้าเคยใช้แล้วบ่นัก
เนาะ
จับดูตัว
อืม
เบิ่งยายเบิ่ง
หนักเนาะ
โอ้ตุ้มหูเพิ่นงามๆ
อืม
จั่งซี้ก็บ่ขายเนาะ
อืม
บ่มีขายเนาะ
เก็บไว้นี่ อืม
ใส่บ่ได้นะ
อืม
มีหูหน่อยมันต้องเจาะหูใหญ่ๆเนาะ
คือใส่สองอันพู้นน่ะ
อืมใช่มันเป็นโครง
ใส่เป็นคู่
อืม
เป็นคู่ที่สามอ่ะ
โอ้ งามเนาะ
อืม
มันเป็นเงินเก่า
เป็นเงินเนาะอ๋อ อืม
เพิ่นบ่มีขายบ่
เออก็ กันได้ราคาเท่ากันก็ขายมีคนขาย
นี่มันเงิน
บ่
เงินแต่ก่อน
เงินแต่ก่อนเนาะเพิ่นขายจั่งใดน่ะถ้าเพิ่นขาย
เพิ่นขายอันหนึ่งแสน กันไหนซ้ำนี้ก็150,000กันน้อยก็
คู่หนึ่งบ่
บ่อันหนึ่งเฉพาะอันหนึ่ง
อันหนึ่ง อันหนึ่ง 150,000
เอออันละ 150,000 600 บาท
อันสมัยนี้เงินมันเงินสมัยนี้เนาะบ่แม่นเงินเขาแต่ก่อนเนาะ
เจ้า
เนาะ
แต่ว่างามเนาะ บ่มีคนเฮ็ดแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
เออคนตีหันก็ตายเหิงแล้ว
คนตีก็ตายหึงแล้ว
อืมเป็นหน้าต่าง
บ่มีใครตีต่อ
อืมมีไผ
ถ้าผู้บ่ตายจะตายตามฟ้ามัน
น่าจะมีคนตีเนาะ ต้องมีคนตีต่อเนาะอย่างนั้นรถล่ม
โอ้ย
ตายไปก่อนนี่แมงลอย
ตกใจเบิด
น้ำมันออก
โอ้ โอ้ยมันคือแลนลบแลนลบกันบ่
ตัวมาอย่าง
โอ้บ่เป็นหยังเนาะ
เป็นอย่าง
เป็นยัง
ย่านซื้อ
<laughs>
อันนี้ไม่ยึดอันเก่านะไม่เก่าเลย
มันลบเขา
ยอมกันปิดมาเกียนเอาจ้ะ มันหมุนมุนปลาบ่
โอ้บ่เป็นหยังดอกน้ำมันเฮีย
มันออก
อ๋อมันตะแคงมันก็ออก
มันตะแคงมันก็ออกหน่อยหนึงดอกบ่เป็นหยังดอก คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้ว
ถ้ามันทั้งหลายบอกจะไปคุ้มตามแบบที่มีตั้งทีใจโด มาสัญญาณไหนไหม
โอ้ตัวนี้แม่นกับอันยอมคือเบิดเลยตัวนี้เนาะ แนวยอม
ไปเขากินมาเลย
โอ้แนวยอมเพิ่น ยอมข้ามนะ
แค่ออก
นี่เพิ่นยอมข้าม
ฟ้าไปปิดยังปิดลิงมันร่างมัน ใจกันลมจบตกลิงน่ะ
ยอมข้ามโอ้ยอมหลายตัวนี้เนาะ เพิ่นยอมข้ามเพิ่นน่ะ
เจ้านายก็ยังไงมันก็ตายก็
เจ็บ โอ้ตัวเหยียบมัน ตัวเหยียบมันอันนี้ซื่อๆบ่เป็นหยังดอก ลบกัน มันมาไวบักอันนั้น มันขี่รถไว
แม่นอัน มีผู้นึงมันขี่มาทำรางแล้วคิดว่ากำลังหันที่ สิไปกวนเลยลาวบ่ไปบ่ไปเลยแล้วจังวิทย์อันนี้ มันลม ของฟ้านี่
จักหลังคาจักเฮือนนี่ บ้านนี่
เอออัน
600ปลายโอ้บ้านเยอะเนาะ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ เอาเล่นเต็น เอาบ่ยายจะซื้อเพิ่นบ่
ไปหยัง
โอ้โหเอาไปหยัง
โอ้ยไปเฮ็ดหยัง
ซื้อไปก็บ่ฮู้จักสิไปเฮ็ดหยัง เอาเล่นเต็น โอ้มีหอดหลายสีมีสีเหลืองสีแดง
สี
ลายสี
แต่ว่าเฮาไป
เจ้า
ไปตัดส่งตัดเสือก็ไข่เด้อ
ตัดถุงตัดเสื้อตัดอัน
ตัดกระเป๋าเด้ตัดถุงเด้
แปลงธงเนาะ ส่วนมาก ส่วนมากเขา มัก ซื้อไปแบบเป็นตัดมาเป็นสำเร็จเป็นชุดเนาะ ส่วนมากเป็นชิ้นเป็นลำบากเนาะ
ที่หัวทัดทัดปั้น
ตัดเป็นชิ้นนี่บางที พอใจเนาะมันงามเนาะ
อันนี้เราเอามาตำขาวแล้วเราจะไปย้อมเนาะ ขาวตำ เป็นผ้าขาวแล้วเอาไปย้อม
เจ้า
ฝ้ายต้นฝ้ายเขามาปลูก
มันจะเปลี่ยนที่ นางจีนสะสมเลยเนี่ย
ใส่หลาย <laughs> เบิก มีคนเข้ามาเที่ยวก่อน มีคนเข้ามาเที่ยวหลาย
แนวตำเพิ่น
ขึ้นมาเป็นฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งหลายคนไทย
หูกเพิ่นก็คือหูกลาวนี่แหละเนาะ คล้ายคือกัน
โลกเนี่ยว่างสามยัง
ฟ้ามันอยู่ในที่มาที่บ่มันเจ้ามานะ
ก็มีคนโรงงานเขามาฮับซื้อ
บ่
อ๋อไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นฝรั่ง
นั่นนี่นะแม่ค่ะ
บ้านน้ำดีนะ บ้านเผ่าแลนแตน เป็นขัวขามน้ำเนาะน้ำอีหยังเนาะนี่ โอ้เขาเฮ็ดอีหยัง บ้านน้ำดีบ้านชนเผ่าแลนแตน น้ำตกตาดน้ำดีไปทางผุนยาย อ่านกันเด้อ เผ่าแล่นแตนการนุ่งถือของชนเผ่าแล่นแตนแม่นนุ่งสุดผ้าฝ้ายย้อมสีครามดำเข้มและประดับ เอด้วยเครื่องเงิน เผ่าแล่นแตนได้โยกย้ายถิ่นกำเนิดมาจากภาคใต้ของประเทศจีนในช่วงระยะ 2-3 ศตวรรษที่ผ่านมาซึ่งเขาเจ้าได้นำเอาวัฒนธรรมและถิ่นฐานความเชื่อ ถือที่หลากหลาย ผสมประสานระหว่างลัทธิเต๋า นักปราชญ์จีนโบราณผู้เป็นสร้างขึ้น บรรพบุรุษและการ เชื่อถือผีเผ่าแลนแตนมักอาศัยอยู่ตามแคมแม่น้ำและห้วย ซึ่งบางคนเอิ้นว่าลาวห้วยนั่นเอง เผ่าแลนแตนผลิตเครื่องนุ่งที่ห่มด้วยแผ่น แพรฝ้ายที่มีคุณภาพสูง เฮ็ดหน้ากากผีด้วยไม้และแผ่นเจียไม้ไผ่ที่มีความทนทาน นอกนั้นเผ่าแลนแตนยังได้พัฒนาพื้นฐานทางด้านการขีดเขียนตัวอักษรจีนเก่าแก่ ส่วนประเภทข้าวกินแม่นกินข้าวเจ้า บ้านน้ำดีหลวงน้ำทาเป็นแขวงหนึ่งที่มีชนเผ่าแลนแตนอาศัยอยู่หลายในสปป.ลาว ซึ่งยังรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมได้ดี บ้านน้ำดีเป็นหนึ่งในห้าหมู่บ้านเผ่าแลนแตนของแขวงหลวงน้ำทา ชื่อของบ้านน้ำดีแม่นตั้งขึ้นโดยมีสายน้ำดีไหลผ่านบ้าน เป็นสายน้ำที่กำเนิดจากภูหมากม่วงสามต้น ซึ่งเป็นภูที่มีสายน้ำไหลแยกเป็นแม่น้ำสามสาย คือ น้ำดี น้ำปางฟาด และน้ำ และห้วยปานมา และห้วยปาน และห้วย ปะปานนาน้ำตกตาดน้ำดีที่แท้จริงแล้วแม่นไหลมาจากสายน้ำห้วยปานนาซึ่งเป็นแหล่งน้ำดื่มของชาวบ้าน บ่แม่นมันบ่แม่นตาดของ น้ำดี แต่ว่าเป็นตาดของห้วยนะห้วยปานมา
น้ำห้วยอันโกต้องขึ้นไปหรอก
ไป ได้มาแล้วนะ นี่บอกเขาให้ทำให้นักท่องเที่ยวทิ้งบ่นี่ จะเห็นบ่นี่ ขี้เหงื่อนี่
อืม
ทำให้นักท่องเที่ยวทิ้ง
อืม
บ้านน้ำดีบ้านพัฒนา ซกปี 2014-2015 บ้านเผาแล่นแตนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปย้ายไปเฮา อันนี้เพิ่นมาเขียนไว้บอก นักท่องเที่ยวไว้ ว่าอันใดอันใดเนาะ ไปเบิ่งเบิ่ง ขายผ้าเนาะ โอ้ หน้ากากก็มีเนาะ ฮัลโหล
Cho này cái cần hút cái cần hút là
หน้ากาก หน้ากากนี่ใส่ได้อยู่บ่นี่ นี่ได้
này chân đi nằm đây.
โอ้หน้ากาก หน้ากากนี่150,000 กีบตัวนี้ก็150,000 150,000 หน้ากากเผ่าแลนแตนเนาะ
อันไหนตุ๊กตาตั้งแต่ เป่า
ตัวนี้อันเท่าไหร่นี่พ่อลุง
นี่สับหมดก็ยาโยนะ
สับเป็น
3,000
10,000
ฮะ
หน่วยหนึ่ง10,000
7,000
10,000
นี่เป็นหมากอีหยังหน่วยอันนี้นะ หมากหยังนี่
มากอยู่ป่านี่
มักเลย
หมากลูกเดือยบ่
มักเดย
มักเลยมักเลย
หมากเดือยเนาะ
เจ้ามักเลย
มาอยู่เข้มนะ
เจ้า มักเลย
อยู่เข้มนำเอิ้นไม้ซอว่ะเถาะ
อืม
ไว้ในใส่ไว้ในงานหยังใส่งานหยังนี่
งานพิธี
งานผีเนาะบูชาผี
เตอร์เวลา
อืม
เนี่ยไอ้กู
150,000
เวลาไปจัดแสดงที่ไหน เวลามีงานประจำปีจัดที่นี่
ทานผีเด้
อยู่ถ้ำผีเนาะ
อืม
คนเล่นนะ
เอาไปไว้ท่านเบิ้งแม่
อยู่ไส
เอาไปไว้ติดอยู่เฮิรนเบิ้ง
เออ อันคนเล่นแต่นี่นับถือผีนับถือละเต๋านำบ่ลัทธิเต๋าก็นับบ่
ถือนับถือผี
เต๋าเด้ลัทธิเต๋าบ่ได้นับถือ เห็นเพิ่นเขียนไว้นะว่านับถือเต๋า
เต่า
เผาเล่นเต้นหนึ่งนะ
เผา
แลนแตนเนี่ยนับถือผีแหละ
นับถือผีเนาะ
ถือผี
เต๋า
อันนี้เป็นเจ้ามา
หน้ากาก สุดเผาเล่นแตนเนาะ อันแนวใส่หูนี่ก็บ่มีขายบ่
นี้
อยากได้ มีคันอยากได้ก็ขายวะ
ฮะ
อยากได้อะ
ขายจั่งใด
อยากได้
ขาย
ขายจั่งใด
ขายยังไง
แพงอ่ะ
คู่เท่าใด
มันสุดเพลงเอาที่
คู่เท่าใดขาย
คู่หนึ่งหกอันนี่
หกอัน คู่หนึ่งหกอันบ่
เบื้องนี้สามเบื้องนี้สามนี่ใส่หมด
เอ้า ใส่แม่เฒ่าอันลูกขอเบิ่งได้เด้อ
ใส่
ขออภัยเด้อ
นี่ลายบ่ใส่
โอ้
สี่อันเลย
ตัวนี้มันสองตัวนี่
เออมีสอง
น้อยๆอย่ามาอย่าว่าอย่ามาอย่าว่ากูจ้า เอาอะคันเอามาเบิ่ง
ขายจั่งใดบัดนี้
อาทราบแล้วล่ะ
Có gì xài
ตะโรเตอร์ไม้ พินตอนนั้นมาเอาไว้นั่นไหนวะ
cái xài
มันมาแบ้
ê
เทนมา
đâu còn đâu à
คงแก่คน
สิเกกับโกนั่นมา
ไม้นั่นมา
năng mẹ
ไล่ปั้นไปกับ โกงปู
ngăn qua thì
ใช่อีเตนนะอันไหนนะ
ừ nó
อันหนึ่ง 200,000
iden thì nó
อันละ
อันหนึ่ง
asa
โอ้
200,000
asa then lo lo mai tôi quay đi
อันละ200,000
ทั้งหมดก็
เพลงในของเก่า
ของเก่าเนาะ
เนาะ อันละ200,000โอ้ก็แพงอยู่เนาะ
เพลงโอ้
มันใส่สามอันพุ่นน่ะข้างหนึ่ง
ใส่สามอัน
เออใส่หมดสามอันเบื้องนี้สามอันเบื้องนั้นสามอัน
โอ้ นี่เพิ่นใส่บ่ครบนี่เนาะ
ใส่ไปครบ
<laughs> ใส่ครบก็สามอัน
ใส่ครบมันเป็นหกอันแล้วเป็นชุด้เลย
โอ
อ๋อเป็นสี
งามเนาะนี่เนาะงามงามแม่เฒ่าอันขออภัยเด้อแม่เฒ่าเด้อ
มันถ่ายมันก็เบี้ยนแหกมายังมาก็ตาย
โอ้ให้ถ่ายเอื้อนให้จุ๊บ ถ่ายรูปแหน่ โอ้
ผมนี่ก็ใส่
ผม
เป็นเอองามเนาะเนี่ยบน
เออ
อันใดก็เป็นเงินหมด
หัวเนี่ย ขอโทษนะเจ้า
อันนั้นมันปักเขาปักผมอ๋อ
อืม
โอ้เจ้า
เกาเกาผมแล้วก็ปัก
เออเป็นเงิน
อันนี้ปักผม
อ่า
ปิ่น
พินปักผม งามเนาะ
อ่า
นักเนาะ
เผาเล่นเต็น
อยู่ได้สามอันนะ
ข้อยมักอันนี้เด้อ
เนี่ยติ้นยาสั่ง ตามกูโง่ไปตั้นบงยันเกียรติ เนี่ยก็ยัดน้อยมาเต้นเลยนะ
งามดี
นี่ยัดพอเต้นตรง
Bây
นี่เต้นตรงเสียไอ้
เป็นพวงกุญแจเนาะ
เสียแต่ใบไอ้น่ะไอ้ติงนางติงกองหวังน้อยไอ้ไหนน้อยไอ้ไหน
อันเท่าไหร่ก่อนนี่อันจักพัน
ในสิที่ไอ้ดังในกำน้อยยังมูยังไงเป็นปีในไป
ชื่อว่า
nó cái này nè
ฮะ
งอเต็งใช่ไหม
อันหนึงนี่
อันหนึ่ง 10,000
ตัวนี้เด้เท่ากัน
เท่ากัน
Tôi cần
เออ
ในอีน้อยไปตามซับซึ้ง
ที่ 150,000
อันละ150,000ตัวนั้น
งานฝีมือ
เนาะ นี่เอานี่ยายเอาคนละอัน เอาอันนี้อันหนึง จะมักอันใดยาย เอา จะเอาอันนั้นเอาอันนี้
เอาออกไหม
เอาออกมา เอาคนละอัน
กับน้องนี่
ออกนี่เราตัด นี่เสียงตัด
เออ
ปลาหน้าจ้าตินนะ
ได้เลยว่ะ
เอามา เขาสีเหลืองอะนะเออ นี่อันละ10,000
อันนี้เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันเจ้าเลือกเอาโลดยาย
เอา
อันนี้แหละสีเขียวชอบสีเขียว
โลเจ้านอกเจ้ารถไหนมาต่อสิ
พวงกุญแจเนาะ เป็นพวงกุญแจได้
ห้อยกะจิ เจ้านอกเจ้ารถ
ตาดไปทางไหนตาดน้ำดีไปทางพี่บ่
เออ
มันมีน้ำบ
น้ำลอย่ นี่ตัวนี้น้ำมีนั่นนะ
น้ำ น้ำแห้งบ่
น้ำแห้งนี่เนาะ
อ๋อน้ำแห้ง
Chỉ là này là dù
น้อย จักปีฮอดปีแล้วฮอดขวบแล้วบ่
บ่ฮอดปี
จักเดือน9 เดือนอ๋อ
mà với bị cũng cho nên này nó
บ่แม่นสิเริ่มย่างแล้วบ่ 9 เดือน
ạt mà này mà tên là xin nong nó chén lắm thứ nhẹ nhiều nó ta tên cái nong nó.